พบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ จะเป็นจุดที่ดวงจะปรับตัวดีขึ้นมาจากเดือนที่แล้วครับ เพราะว่าเดือนก่อนชะตาชีวิตมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้วุ่นวาย เดือดร้อน มีปัญหา มีเรื่องติดขัดไม่เป็นดังใจ เรียกว่าร้อนกายร้อนใจ จิตใจไม่ค่อยสงบ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้หมั่นทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ ก็จะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น พอใจสงบแล้ว ก็จะมองเห็นทางสว่าง ทางออกที่ดี ซึ่งโดยปกติคุณก็เป็นคนใจร้อน พอมีเรื่องอะไรขึ้นมา ก็ยิ่งจะร้อนรุ่มไปกันใหญ่ ก็ต้องหมั่นทำจิตใจให้สงบครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดแก้ปัญหาไปทีละเรื่อง เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง กลับมาดูที่ภาพรวมดวงในเดือนนี้กันต่อครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าดวงส่วนใหญ่จะปรับตัวดีขึ้น เป็นจุดที่ดวงจะพลิกฟื้นจากเดือนที่แล้ว ที่ดวงค่อนข้างแย่หน่อย ก็จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ทั้งทางด้านของดวงการเงิน การงาน โชคลาภ โดยเฉพาะโชคลาภครับ ที่เด่นขึ้นมาทีเดียว ก็จะส่งผลทำให้ระยะนี้ การทำสิ่งใดก็ตาม โชคก็มักจะเข้าข้าง และจะมีผลทำให้กิจการงานต่างๆสำเร็จราบรื่นขึ้น เกิดเป็นผลสำเร็จตามมาในที่สุดครับ เรามาดูที่เรื่องของการเงินในเดือนนี้กันต่อ จากที่ดูภาพรวมดวงการเงิน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงช่วงสงกรานต์ ดวงการเงินจะปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง นั่นก็แปลว่า จากเดือนนี้เงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น มีเงินใช้จ่ายไม่ติดขัด หมุนเงินได้คล่องตัว คลายกังวลเรื่องหนี้สินต่างๆ ว่าจะไม่พอใช้ไปได้อย่างดีทีเดียวครับ ภาพรวมฐานะการเงินก็จะเริ่มมั่นคง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บมากขึ้น แต่ก็แนะนำอย่างหนึ่งครับ ว่าถ้าใครมีเงินไม่มาก ก็ไม่ควรเอาเงินไปลงทุนที่มีความเสี่ยง เพราะอาจจะไม่เป็นตามที่คาด ทางที่ดีก็คือ ให้เน้นเก็บเงินไว้มากๆ เก็บให้ได้นานที่สุดก็จะยิ่งดีครับ เพราะอนาคตเราไม่รู้ว่ารายได้ที่มั่นคงอยู่ตอนนี้ มันอาจจะหดหายไปตอนไหน เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เรื่องของอนาคตยังเอาแน่เอานอนอะไรกับมันไม่ค่อยได้ แต่ถ้ามีเงินเก็บเยอะๆ อย่างน้อยก็อุ่นใจได้ ว่าไม่ตกอับไม่เดือดร้อน หรือหากคุณเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ ก็อาจจะเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์อย่างอื่นแทน อย่างซื้อทอง ซื้อที่ดิน หรือว่าซื้อสลากออมสินอะไรแบบนี้ครับ ก็น่าจะดีกว่าเก็บเงินสด เพราะอาจจะใช้หมดไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้คือจุดที่ดวงดีขึ้น และดีต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสงกรานต์เงินทองจะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นในทุกๆทางครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเสี่ยงโชค ก็ดีเด่นไม่แพ้กันทีเดียว คุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝัน ซึ่งก็จะเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงช่วงสงกรานต์เช่นกันครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้จะเป็นไปอย่างช้าๆแต่เริ่มจะมั่นคงขึ้น อะไรหลายอย่างเริ่มจะเข้าที่ลงตัว สิ่งใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน ก็เริ่มจะลงตัวมากขึ้น และไม่ค่อยมีปัญหา มาทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานมากนัก ภาพรวมดวงในเดือนนี้จึงเป็นไปอย่างราบรื่นเป็นไปด้วยดีในทุกๆด้านครับ ทุกสายงานทุกสายอาชีพไม่ว่าคุณจะทำงานประจำรับราชการหรือว่าทำธุรกิจก็ตาม ล้วนแต่ส่งผลในทางมั่นคงก้าวหน้าดีขึ้นตามลำดับ ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรให้ต้องกังวลครับ ในเรื่องของการทำงานในระยะนี้ครับ แต่ฝากเตือนอีกหน่อยในด้านการทำงาน ไม่ว่าคุณจะรับผิดชอบงานด้านใด งานเล็กงานใหญ่ขนาดไหน ระยะนี้ให้ทำตามขั้นตอนทำตามระบบ อย่านอกกรอบหรือว่านอกกฎที่เคยทำมา เพราะอาจจะเกิดปัญหาเกิดสิ่งไม่ดีตามมา ก็ทำตามระบบขั้นตอนจะส่งผลดีมากกว่าต่อดวงชะตาในระยะนี้ครับ ส่วนทางด้านความรักครอบครัว นับว่าดีมากทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัว ล้วนช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี พึ่งพาอาศัยกันได้อย่างลงตัว ถ้าใครเดือดร้อนเรื่องอะไรมา ก็จะมีอีกฝ่ายคอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาด้วยดี หรืออาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง ก็นับว่าดวงด้านนี้ดีทีเดียวครับ และหลายคนยังมีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ด้วย ก็หมายความว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะเป็นยังไงก็ตามเพศตรงข้ามที่อยู่ข้างๆคุณ ก็ยังจะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นไปอย่างดีเสมอครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ โดยรวมสุขภาพยังแข็งแรงดี ระยะนี้จะไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียน แต่ให้ระมัดระวังสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย ต้องระวังร่างกายปรับตัวไม่ทัน ก็อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายได้ แต่ก็ไม่หนักหนาอะไรครับ เพราะภาพรวมดวงสุขภาพส่วนใหญ่ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครเจ็บป่วยไม่สบายขึ้นมาก็ไม่หนักไม่รุนแรง สามารถหายได้ในเร็ววัน ส่วนทางด้านอุบัติเหตุ ระยะนี้ก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัยดีครับ เพียงแต่อย่าใจร้อนเกินไปก็พอ และที่สำคัญก็ต้องไม่ประมาทครับ ส่งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ระยะนี้การเงินดีขึ้นก็จริง แต่ก็ต้องระวังเรื่องเงินอยู่กับเราไม่นาน อาจจะมีเหตุให้ต้องหมดไปโดยง่าย ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับ ว่าถ้าใครเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ก็ให้เอาเงินไปซื้อทรัพย์สินแทน ก็จะช่วยแก้เคล็ดได้ และอีกอย่างที่ต้องระวังคือ ให้ระวังเรื่องเงินหาย หรือว่าทำกระเป๋าตังค์หล่นหาย หรือว่าโดนขโมย ระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ให้มากครับ เพราะมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องนี้ ก็แนะนำครับ ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ เคลียร์ของในกระเป๋าที่ไม่ใช้ทิ้งไป อย่างพวกใบเสร็จ ตั๋วต่างๆ อะไรที่ไม่ใช้ ก็ให้เอาออกจากกระเป๋าให้หมด เหลือไว้เท่าที่จำเป็น เพราะถ้าหากกระเป๋าโล่งขึ้น ชีวิตก็จะโล่งตามไปด้วย และจะมีที่ว่างเหลือพอ ให้เงินเข้ากระเป๋าเยอะขึ้น ซึ่งวิธีการนี้นอกจากเงินจะไม่ตกหล่นแล้ว ก็จะช่วยดึงดูดเงินให้มีเข้ามาเยอะขึ้น ก็ถือเป็นการเสริมดวงแก้เคล็ดอีกวิธีหนึ่ง สำหรับการเสริมดวงการเงินที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันด้วยก็ยิ่งดีครับ ทุกๆยอดวิว หรือว่ายอดไลค์ ยอดแชร์ ยอดติดตาม คือกำลังใจสำหรับผู้พยากรณ์และทีมงาน ให้ได้พัฒนาเนื้อหาที่ดียิ่งขึ้นต่อไป แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำทำนายดวงรายเดือนในเดือนถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ